สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับเราสองสาวนะคะ คุณเกณฑ์ยังติดภารกิจอยู่แต่ว่าเริ่มต้นหลังจากวันหยุดยาวก็เจอเรื่องหนักๆเลยนะเพราะว่าสืบเนื่องจากสัปดาห์ก่อนแล้วค่ะที่มีประเด็นที่น่าสนใจกันอยู่นั่นก็คือการปราบปรามการฟอกเงินในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็เข้มข้นขึ้นทุกขณะแล้วนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อหลายรายทีเดียวนะคะสำหรับบุคคลที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะแสดงให้ทางคณะผู้ประเมินจาก FATF นะคะ หรือว่าคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินมาตรการทางการเงินเนี่ยพิจารณาถอนชื่อของไทยออกจากบัญชีดำนะคะ แล้วก็ให้เลิกมองว่าไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินที่ไม่น่าไว้ใจสักทีนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็เป็นที่รู้กันทั่วโลกนะคะสำหรับปัญหาการฟอกเงินเขาบอกว่าเป็นความผิดทางอาญาที่ร้ายแรง กระทำโดยบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลนะคะที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มหรือองค์กร โดยผลของมันนะคะกระทบรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและการเมืองค่ะ โดยลักษณะการฟอกเงินอาจจะทำได้หลายรูปแบบนะคะแล้วก็หลายวิธีการต่างๆ ถ้าเกิดไปดูวิธีการดั้งเดิมนะคะ มีตั้งแต่การนำเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยใส่ตุ่มฝังดินก็มี
ค่ะ อืม
หรือว่าซ่อนในกำแพงหรือว่าในถ้ำก็มีนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิธีการที่ทันสมัยขึ้นนะคะ อย่างเช่นการนำเงินเหล่านี้ไปให้บุคคลอื่น นำเงินไปฝากหรือว่าโอนเงินผ่านทางธนาคาร หรือเปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะนำเงินเข้าสู่ระบบการเงินของบริษัท พูดง่ายๆก็คือเป็นการพยายามที่จะเปลี่ยนสภาพเงินสกปรกให้เป็นเงินสะอาดนี่แหละค่ะ
ค่ะ
พฤติกรรมเหล่านี้นะคะจึงนำมาสู่กฎหมายฟอกเงินฉบับแรก ได้แก่พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช 2542 ค่ะ
ค่ะ โดยความผิดอาญาฐานฟอกเงินนะคะ เป็นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ก็คือ 1. การโอน รับโอน หรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด เพื่อซุกซ่อนหรือปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินนั้นนะคะ หรือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าก่อนขณะหรือว่าหลังขณะกระทำความผิดนะคะ ไม่ให้ต้องรับโทษนั่นเอง หรือว่ารับโทษน้อยลงในความผิดมูลฐานนะคะ
ทีนี้ยังรวมไปถึงการกระทำด้วยประการใดๆก็ตามค่ะ เพื่อปกปิดอำพรางลักษณะที่แท้จริง การได้มาแหล่งที่ตั้ง การจำหน่าย การโอน การได้สิทธิใดๆ ซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเหล่านี้นะคะ เข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินทั้งสิ้น ทั้งนี้เนี่ยนะคะ ความผิดฐานฟอกเงินต้องเป็นการกระทำต่อเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเพียงบางประการเท่านั้นค่ะ
แหมฟังมาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอามาคุยกันทำไมเนี่ยเรื่องหนักๆแบบนี้ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อยแต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าเกี่ยวโดยตรงเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นรอบตัวที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไม่ดีเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งเงินมาจากการฟอกเงินตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ค่ะ ถูกค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการให้กฎหมายในครอบคลุมผู้ที่กระทำความผิดมากขึ้นนะคะ จึงได้มีการเพิ่มเติมพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปีพุทธศักราช 2556 นะคะ เป็นฉบับที่ 4 แล้วนะคะ มีการเพิ่มฐานความผิดเข้าไปอีก
ค่ะ
11 ฐานความผิดด้วยกันค่ะ
จะเป็นต้องดูเอาไว้นะคะจะได้ไม่เผลอไปทำผิดเข้านะคะได้แก่การมีส่วนร่วมค่ะในองค์กรอาชญากรรมที่มีกฎหมายกำหนดเป็นความผิดนะคะความผิดเกี่ยวกับการรับของโจรเกี่ยวกับการปลอมหรือว่าการแปลงเงินตราดวงตราหรือว่าสแตมป์นะคะความผิดเกี่ยวกับการปลอมการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของสินค้าความผิดเกี่ยวกับการปลอมเอกสารสิทธิ์บัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าหนังสือเดินทางนะคะแล้วก็ยังมีความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ยึดถือหรือครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะคะ
ยังมีความผิดเกี่ยวกับการประทุษร้ายต่อชีวิตหรือร่างกาย เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทางทรัพย์สิน ความผิดเกี่ยวกับการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น เพื่อที่จะเรียกรับผลประโยชน์ ความผิดเกี่ยวกับการลักทรัพย์ ฉ้อโกงหรือยักยอก ความผิดเกี่ยวกับการกระทำอันเป็นโจรสลัด เกี่ยวกับการกระทำอันไม่เป็นธรรม เกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์ และความผิดเกี่ยวกับอาวุธนะคะ ที่อาจจะนำไปใช้ในการรบ หรือการสงครามตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมยุทธภัณฑ์ค่ะ
ค่ะโดยจะว่าไปการเพิ่มเติมกฎหมายนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยเราค่ะเคยติดโผนะคะอันดับที่ 13 จาก 176 ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะที่มีการฟอกเงินและหลีกเลี่ยงภาษีขณะที่ประเทศจีนค่ะครองอันดับหนึ่งในฐานะเป็นประเทศที่มีการหนีภาษีและซุกซ่อนเงินผิดกฎหมายในต่างประเทศมากที่สุดนะคะโดยที่จีนเขาบอกว่ามีเงินหมุนเวียนสูงถึง
ค่ะ
2.74 ล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือราว 802 ล้านล้านบาทนะคะ
ค่ะ
โดยข้อมูลนี้สำรวจโดย GFI ค่ะองค์กรเพื่อการต่อต้านการฟอกเงินและกระแสเงินทุนผิดกฎหมายในช่วงปี 2544 ถึง 2553 ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้สถานการณ์เรื่องนี้ของไทยเนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับหลาย ๆ ประเทศค่ะ ที่เคยมีปัญหาเป็นแหล่งฟอกเงินสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็นกาตาร์คูเวตเวเนซุเอลาและโปแลนด์ที่ตอนนี้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเบาบางลงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไทยเราก็มีความหวังเหมือนกันนะคะและเพื่อเป็นการช่วยกันไม่ให้ไทยเราเนี่ยกลับไปติดบัญชีดำกับเขาอีกเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เราทุกคนก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาหรือว่าถ้าเกิดเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะคะก็แจ้งไปได้ที่ปปงนะคะสายด่วน 1710 ค่ะ
ค่ะ